ไปดูอีกหนึ่งโครงการกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าถ้าเกิดรับประทานข้าวให้อร่อยเนี่ยต้องเป็นข้าวที่มาจากพื้นที่ 4 จังหวัดภาคอีสานตอนล่าง 2 นะครับไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและอำนาจเจริญ เนื่องจากว่า 4 จังหวัดตรงนี้เขาบอกว่าเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ รวมถึงเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพ สินค้าเกษตรอินทรีย์อีกมากมายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับยุทธศาสตร์นะครับการพัฒนาข้าวหอมมะลิคุณภาพและสินค้าเกษตรของกลุ่มจังหวัดโขงชีมูลรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมกันจากรายงานครับ
เกษตรอินทรีย์เป็นแนวทางผลิตที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยของผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับสโลแกนโลกในปัจจุบัน ที่ผู้คนหันมาใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากขึ้น และปัจจุบันเรากำลังอยู่ในยุคแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ พ.ศ. 2560 ถึง 2564 ตั้งวิสัยทัศน์ให้ประเทศไทยเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคด้านการผลิต การบริโภค การค้าสินค้า และการบริการเกษตรอินทรีย์ที่มีความยั่งยืน เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งข้าวหอมมะลิคือผลิตผลเกษตรอินทรีย์ที่เป็นสินค้าส่งออกหลักของไทย โดยแหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ประกอบด้วย อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และยโสธร
กลุ่มจังหวัดที่มีอุบลราชธานีเป็นหัวหน้ากลุ่มเนี่ยเราจะมีด้วยกัน 3 จังหวัดคือจังหวัดศรีสะเกษยโสธรแล้วก็อำนาจเจริญยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดเนี่ยก็คือเพิ่มมูลค่าผลผลิตภาคเกษตรไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปการเพิ่มผลผลิตนะแล้วก็การให้มีความหลากหลายของผลผลิตเพื่อตอบสนองตลาดสำคัญส่วนหนึ่งของการทำให้เกษตรอินทรีย์นั้นเป็นที่ตอบรับแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคก็คือการจัดมหกรรมตลาดในโอกาสต่างๆเราจะได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่ได้ดูแลผลผลิตต่างๆที่เป็นเกษตรอินทรีย์ไปสู่พี่น้องผู้บริโภค
เป้าหมายของชีวิตเราอยากอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ยั่งยืนก็เลยนึกถึงบ้านที่อุบลเพื่อมาเริ่มต้นทำนาอินทรีย์จากที่เราผลิตเป็นข้าวกล้องก็เอาข้าวกล้องงอกไปทำไอศครีมด้วยสูตรไอศครีมโบราณได้พัฒนาจนอร่อยแล้วก็ทำให้มีคนอยากชิมข้าวเรา
เป้าหมายของเราก็คือการทำเรื่องข้าวเพื่อที่จะจำหน่ายต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆของพวกเราก็คือข้าวอินทรีย์โดยเฉพาะที่เป็นข้าวหอมมะลิครับอันที่2ก็คือเป็นข้าวสีครับที่เราทำข้าวเพื่อสุขภาพ เรามีมาตรฐานอีกมาตรฐานหนึ่งเรียกว่า Fair Trade คือเป็นการตลาดการค้าแบบยุติธรรม สิ่งที่ได้จาก Fair Trade ก็คือกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของการเท่าเทียมกันในสังคม การพัฒนาแบบยั่งยืนที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้รับเงินพรีเมียมจากผู้บริโภคที่ส่งตรงมาให้เราเพื่อที่พัฒนาองค์กร
จากภาวะวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจในทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบอย่างหนัก เมื่อสถานการณ์ในประเทศไทยคลี่คลายไปในทางที่ดี ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดงาน มหกรรมข้าวหอมมะลิคุณภาพของดี4จังหวัดอีสานล่าง2เพื่อเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าโดยตรงจากเกษตรกรสู่ผู้บริโภค
วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะเราต้องการที่จะประชาสัมพันธ์โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ให้กับประชาชนได้รู้จักในระดับประเทศสำหรับงานนะคะเราก็จะจัดอยู่ระหว่างวันที่ 15-19 กรกฎาคม 2563 นะคะที่ MCC Hall The Mall บางกะปิกรุงเทพค่ะ
ข้าวก็ถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยอยู่แล้วนะคะ เรารับประทานกันวันละ3มื้อนะคะ อยากจะขอเชิญชวนใครที่สนใจต้องซื้อทานกันอยู่แล้ว
ครับ
ไปอุดหนุนคนไทยกันสักนิดนึงนะคะ
ใช่
กับงานมหกรรมข้าวหอมมะลิคุณภาพและของดี 4 จังหวัดอีสานล่าง 2 จังหวัดอุบลราชธานีและกลุ่มจังหวัดโขงชีมูลค่ะ ภายในงานก็จะได้พบกับข้าวหอมมะลิคุณภาพนะคะ แล้วก็ยังมีสินค้าเกษตรอินทรีย์มากมายถึง 150 บูธด้วยกันค่ะ พบกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง แล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมอีกมากมายด้วยค่ะ มาร่วมกันอุดหนุนข้าวหอมมะลิคุณภาพจากเกษตรกรโดยตรงนะคะ ถือว่าเป็นไทยช่วยไทยแบบ New Normal ละกันค่ะ ไปก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้ากันด้วยนะคะ
ครับ
งานมีตั้งแต่วันที่ 15-19 กรกฎาคม 2563 ณ MCC Hall The Mall บางกะปิค่ะ
แอบได้ยินมาว่าพิธีเปิดเนี่ยจะมีขึ้นวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวไม่แน่วันที่
ค่ะ
16 ผมอาจจะแวบๆไปเดินแถวนั้น ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปที่ MCC Hall The Mall บางกะปิอาจจะได้พบเจอกันด้วยนะครับ
ค่ะ